ที่ไปหารถด่วนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางคณะญาติจะกลับแล้วนะครับ และน้องชมพู่นะครับน้องชมพู่นะครับ ครูจะกลับแล้วนะครับ
เอาละ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีผู้ ใจบุญใจกุศลนะครับที่
ถอยมาหน่อยดิถอยมาหน่อยถอยอันนี้อันนี้อันนี้
มาทำบุญร่วมกับทางอำเภอหลวงนะครับในการเป็นเจ้าภาพ ซึ่งปีนี้ โดยส่วน ทางอำเภอหลวงนะครับมีกำหนดการนะครับทอดองค์กฐินที่วัดสระแก้วนะครับซึ่งวัตถุประสงค์นะครับเพื่อสร้างหอระฆังให้กับทางวัด
เราเรียกว่าปัดรังควานนะ เนี่ยพ่นไฟปัดรังควานเนี่ย
อืมครับ ถอยมาหน่อยก็ได้ แมว แมว แมวเก็บเสียงอยู่ป่ะ เดี๋ยวจะให้ให้ให้ปู่ก็พูดหนึ่งเออนี่คือพิธีอะไรเดี๋ยวท่านจะพูดให้
ให้ยาให้ยา ให้ยาพูด
เดี๋ยวผมขอกะ
ให้ยา
บางไหมฮะ
ยาพูดมาก
อันนี้เป็นพิธีอะไรครับคุณย่าครับ
อ๋อ เออเป็นพิธีขจัดมารขจัดสิ่งชั่วร้ายออกจากที่นี่ แล้วก็เอ่อเสริมบารมีให้บั้งไฟพญานาคขึ้น เป็นการถวาย อืมถวายพุทธบูชา
ครับ
ของของพญานาค ก็เหมือนกับที่พญานาคพ่นจากข้างล่างขึ้นมา ก็จะเป็นบั้งไฟพญานาค แต่เราเป็นมนุษย์ ในในสภาพแบบนี้เราก็ต้องใช้ไฟแบบนี้
ครับ
สำหรับพ่นไฟถวาย
ก็ ที่เราทำในนี้ก็เพื่อ ลบล้างสิ่งที่ไม่ดีต่อไปอนาคตข้างหน้าสถานที่แห่งนี้จะต้องเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวที่ มีชื่อเสียงที่โด่งดังที่สุด เพราะ จะได้เอา สาธุชนทั่วโลกอ่ะให้รับรู้ว่าตรงนี้คืออะไร
ครับ
ว่าพญานาคจะมีจริงหรือไม่มีจริง
ครับ
ไม่ใช่สิ่งที่หลอกลวงที่ท่านมากันเยอะแยะแบบนี้
ครับ
เอากันให้เห็นเห็น
ครับ
ขึ้นกันได้เห็นเห็นปรากฏการณ์ต่อไปข้างหน้าจะทำพิธีบวงสรวงที่ใหญ่วันนี้จะบอกกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่กับ ผู้ว่าท่านนายอำเภอ ให้มาทำพิธีบวงสรวงใหม่ให้เป็นกิจจลักษณะของ องค์ท่านเอง
ครับ
แค่นั้น
สนับสนุนโดย
สมุนไพรน้ำมันว่านแผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันว่าน ยาหม่อง แผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันหอม แผนโบราณ
สมปู่เซิน
ทำให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรง
ดีจริงๆ
สนับสนุนโดย